กุ๊บกิ๊บไขข้อสงสัยเป็นคริสเตียนแต่ทำไมไปคำชะโนดทำเอาชาวเน็ตขนลุกซู่กันเลยทีเดียวหลังจากที่ดาราลูกสองกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ไปเยือนคำชะโนดวังนาคินจังหวัดอุดรธานีพร้อมโพสต์ภาพสวยๆรีวิวเรื่องราวที่ชวนขนลุกว่ามีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นที่นี่ดีใจที่ได้เป็นแขกต่างถิ่นมาเยือนที่นี่ขนลุกตลอดปวดหัวตื่นเต้นใจเต้นแรงตลอดแปลกดีจังขอบคุณพี่วังมากที่ช่วยเหลือหลายอย่างและให้คำแนะนำในการมาที่นี่คำชะโนดพอแล้วนะเรื่องขนลุกทั้งหลายอ่ะสวยสงบสมคำร่ำลือจริงๆค่ะ #NoFilter กล้องเพนๆเลยจ้างานนี้แฟนๆต่างคอมเมนต์ทักท้วงสนั่นกับภาพที่เห็นบนหัวของเธอขณะเดียวกันก็มีการถกเถียงในส่วนประเด็นของศาสนาเพราะกุ๊บกิ๊บเป็นคริสเตียนหลายคนจึงเข้ามาถามว่าชาวคริสต์มีความเชื่อแบบนี้ด้วยเหรอคะแต่ไม่ลบหลู่นะเราเชื่อในหลักคำสอนกุ๊บกิ๊บได้เข้ามาตอบว่าเราไปเที่ยวได้ค่ะแล้วไม่ลบหลู่ในความเคารพตามความเหมาะสมที่ควรทำไม่นับถือไม่ผิดค่ะชาวเน็ตเข้ามาถามอีกว่าคุณกุ๊บกิ๊บเป็นคริสเตียนไปมูได้เหรอคะซึ่งสาวกุ๊บกิ๊บก็ได้เข้ามาตอบว่ากิ๊บมาเที่ยวเยี่ยมชมไว้ด้วยความเคารพตามประเพณีของชาวบ้านได้ค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ